สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมากในเวทีโลกมาคุยกันนะคะ
ครับผม
เป็นข่าวลือเกี่ยวกับซีเรียค่ะ ว่ากันว่าอาจจะซ่อนอาวุธนิวเคลียร์ที่ทำขึ้นเองเอาไว้
ครับ เรื่องนี้ก็สร้างความกังวลไปทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะยังไม่มีใครรู้เลยว่าจริงไหมแล้วถ้าจริงเนี่ย มันอยู่ที่ไหนกันแน่
คือประเด็นนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวลือลอยๆนะครับ มันมีที่มาที่ไป มีรายงานจากสื่อต่างประเทศหลายเจ้าเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ เขาอ้างอิงข้อมูลจาก ไอ เอ อี เอ หรือทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะครับ ที่ว่าไปเจอเอ่อร่องรอยที่น่าสงสัยบางอย่าง
ร่องรอยที่ว่านี่คืออะไรคะ พอจะบอกได้ไหม
ครับ มันเป็นข้อบ่งชี้ว่าซีเรียอาจจะเคยมีโครงการนิวเคลียร์ลับๆในอดีตนะครับ ที่ไม่ได้เปิดเผย
โห ถ้าข่าวลือนี้เป็นจริงขึ้นมานี่ เอ่อ ตะวันออกกลางคงระอุยิ่งกว่าเดิมนะคะ เหมือนระเบิดเวลารอลูกใหม่เลย
ใช่ครับ เพราะภูมิภาคนั้นก็มีความขัดแย้งสูงอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้สถานการณ์ซีเรียเองก็ยังไม่สงบเลยใช่ไหมคะ สงครามกลางเมืองก็ยังยืดเยื้ออยู่
ถูกต้องครับ ประเทศเขาแตกแยกภายในมานาน การมีอาวุธนิวเคลียร์ในสภาพแบบนี้ ยิ่งแบบว่าน่ากังวลมากๆ
แล้วถ้าเกิดอาวุธที่ว่าเนี่ยมันหลุดไปอยู่ในมือกลุ่มติดอาวุธต่างๆล่ะคะ
โอ้ อันนั้นคือฝันร้ายเลยครับ
ผลกระทบคงไม่ใช่แค่ในตะวันออกกลางแล้วนะคะ
ไม่ใช่แค่ภูมิภาคแน่นอนครับ มันกระทบความมั่นคงของทั้งโลกได้เลย
แล้วใกล้ตัวเราล่ะคะ อย่างประเทศไทยจะโดนผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
เรื่องที่เห็นชัดๆเลยก็คงเป็นเอ่อราคาน้ำมันครับ ถ้าสถานการณ์ที่นั่นรุนแรงขึ้น น้ำมันแพงแน่
กระทบค่าครองชีพเราเต็มๆเลยนะคะเนี่ย
ๆ ครับผม
เอาละค่ะ วันนี้เรามีข้อมูลรายงานบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรเลย เดี๋ยวเราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นมายังไง ความเสี่ยงจริง ๆ คืออะไร แล้วมันกระทบโลกกระทบไทยยังไงบ้าง
ครับ
เริ่มที่ต้นตอเลยค่ะ ข้อมูลที่ ไอ เอ อี เอ เจอมันบอกอะไรได้บ้างคะ มันเอ่อหนักแน่นแค่ไหนคะ
ต้องย้อนไปนิดนึงครับ คือเรื่องที่คนพูดถึงเยอะสุดเนี่ย เกิดขึ้นปี สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด นานแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ ตอนนั้นมีข่าวว่าอิสราเอลส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดทำลายอาคารหลังหนึ่ง ในเขตเดเอสซอทางตะวันออกของซีเรีย
อ๋อ ที่ชื่ออัลคีบาหรือเปล่าคะ คุ้นๆ
ใช่ครับอัลคีบา ตอนนั้นก็สงสัยกันหนักเลยว่าอาจจะเป็นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ลับที่มีต่างชาติช่วยสร้าง
จำได้ค่ะ ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลย แต่ซีเรียก็ปฏิเสธตลอด บอกว่าเป็นแค่ศูนย์วิจัยทหารธรรมดา
ครับผม แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ไอ เอ อี เอ ก็ขอเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
เราได้เข้าไหมคะ
ได้เข้าไปในปี สองพันแปด ครับ ผลตรวจตัวอย่างดินตัวอย่างสิ่งแวดล้อมแถวนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วเจออะไรคะ
ก็เจอเอ่อร่องรอยอนุภาคยูเรเนียมที่ผ่านการดัดแปลง แล้วก็แกรไฟต์ซึ่งเป็นวัสดุที่แบบว่าใช้ในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์บางแบบ
อือหือ
ที่สำคัญคือร่องรอยพวกนี้มันไม่ตรงกับที่ซีเรียอธิบายเลยว่าเป็นแค่ศูนย์วิจัยทั่วไป
แปลว่ามันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชี้ว่าอาจจะมีกิจกรรมนิวเคลียร์จริงๆ
ประมาณนั้นครับ
แต่เดี๋ยวนะคะ นั่นมันเรื่องเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แล้วมันมาเชื่อมกับข่าวลือปัจจุบันเรื่องซ่อนอาวุธนิวเคลียร์ได้ยังไงคะ มันดูเหมือนแบบว่าก้าวกระโดดไปหน่อยไหมคะ
นี่แหละครับคือประเด็นที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อน คือข้อมูลเรื่องอัลกิบาเนี่ยมันชี้ถึงความเป็นไปได้ของโครงการในอดีต
ค่ะ เข้าใจค่ะ
แต่การจะสรุปว่าตอนนี้ซีเรียมีอาวุธนิวเคลียร์จริง ๆ พร้อมใช้งานแล้วก็ซ่อนเอาไว้เนี่ย อันนี้ยังไม่มีหลักฐานชัดๆ มายืนยันเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ ข่าวลือตอนนี้ส่วนใหญ่มันมาจากข้อมูลข่าวกรอง ซึ่งบางทีมันก็ขัดแย้งกันเอง บวกกับสถานการณ์สงครามกลางเมืองที่มันยังวุ่นวายอยู่ด้วย
พอพูดถึงสงครามกลางเมืองมันก็ยิ่งทำให้ทุกอย่างดูยากไปหมดเลยนะคะ การจะเข้าไปตรวจสอบหรือยืนยันอะไรคงลำบากมาก
ถูกต้องเลยครับ สงครามที่เริ่มตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด เนี่ย มันทำลายโครงสร้างพื้นฐาน ระบบควบคุมอะไรต่างๆ ไปเยอะมาก ความโปร่งใสก็ไม่มี
ค่ะ
ทำให้การตรวจสอบจากข้างนอกนี่แทบเป็นไปไม่ได้ในหลาย ๆ พื้นที่เลย
อือหือ
แต่ในขณะเดียวกันสภาพสงครามแบบนี้ มันก็อาจจะเป็นแบบว่า โอกาส หรือแรงจูงใจให้บางฝ่ายคิดจะพัฒนาหรือหาอาวุธร้ายแรงมาครอบครอง
เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันตัวหรือว่าต่อรอง
ใช่ครับ เพื่อสร้างอำนาจต่อรองหรือป้องกันตัวเอง อันนี้นักวิเคราะห์หลายคนในแหล่งข้อมูลที่เราดูมาก็พูดถึงตรรกะที่น่ากังวลตรงนี้เหมือนกัน
ซึ่งถ้าข่าวลือนี้มันมีมูลจริง แม้แค่นิดเดียวผลกระทบในตะวันออกกลางคงรุนแรงมากแน่ๆ เพราะแถวนั้นก็แบบว่าเปราะบางอยู่แล้ว
แน่นอนครับ ตะวันออกกลางนี่เหมือนกองดินปืนเลย การมีอาวุธนิวเคลียร์เข้ามา โดยเฉพาะในประเทศที่ยังไม่มั่นคงอย่างซีเรียเนี่ย มันจะเปลี่ยนภาพความมั่นคงไปหมดเลย
ประเทศเพื่อนบ้านคงนั่งไม่ติดแน่ๆ
ครับ ทั้งอิสราเอล ตุรกี จอร์แดน อิรัก คงนิ่งเฉยไม่ได้
อิสราเอลน่าจะกังวลสุดเลยนะคะ เพราะมีเรื่องกันมานาน แล้วอิสราเอลก็ชัดเจนว่าไม่ยอมให้ศัตรูมีนิวเคลียร์
ใช่ครับ ความกังวลของอิสราเอลนี่เป็นปัจจัยสำคัญมาก แล้วก็อาจจะนำไปสู่การใช้กำลังทหาร แบบว่าชิงลงมือก่อน เหมือนที่เคยทำกับอัลคิบาร์
หรือที่เคยทำกับอิรักเมื่อนานมาแล้ว
ครับ ที่โอซิรักปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดแบบนั้นอีก ก็อาจจะจุดชนวนสงครามใหญ่ในภูมิภาคได้เลย
โอ้โห
นอกจากนี้การที่ซีเรียมีนิวเคลียร์หรือแค่มีข่าวลือเนี่ย มันอาจจะไปกระตุ้นประเทศอื่นในแถบนั้น เช่นซาอุหรืออียิปต์ให้คิดเรื่องพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองบ้าง
กลายเป็นโดมิโนเลยสิคะทีนี้
ครับ น่ากลัวมากครับ มันจะเป็นการแพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ที่ไม่ดีเลย
เหมือนเปิดกล่องแพนดอร่าเลยนะคะ ความไม่ไว้ใจกันก็จะยิ่งสูงขึ้น การเจรจาสันติภาพอะไรต่างๆ คงยิ่งยากขึ้นไปอีก
ประเด็นเรื่องความไม่ไว้วางใจนี่สำคัญมากครับ คือต่อให้ไม่มีอาวุธจริง แค่ความระแวงหรือข่าวกรองผิดๆเนี่ย ก็อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจพลัดพลาด แล้วเกิดการเผชิญหน้าทางทหารได้
อือฮึเหมือนที่เคยเห็นในประวัติศาสตร์นะคะ
ครับผม
ทีนี้ขยับมามองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิด ผลกระทบระดับโลกที่น่ากังวลที่สุดที่หลายแหล่งข่าวพูดตรงกันคือ เรื่องที่อาวุธหรือวัสดุนิวเคลียร์อาจจะตกไปอยู่ในมือกลุ่มที่ไม่ใช่รัฐ
Non-states actors ครับ อันนี้คือฝันร้ายที่สุดของโลกเลย
ในซีเรียมีกลุ่มพวกนี้เยอะเลยใช่ไหมคะ
เยอะมากครับ มีทั้งกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาล กลุ่มชาติพันธุ์ หรือแม้แต่กลุ่มก่อการร้ายข้ามชาติอย่าง ไอซิส หรือพวกที่โยงกับอัลกอริดา
อือหือ
ซึ่งบางกลุ่มเนี่ยเคยแสดงความต้องการอยากจะได้อาวุธทำลายล้างสูงแบบนี้มาแล้วด้วย
ถ้าวัสดุนิวเคลียร์อย่างพลูโตเนียมหรือยูเรเนียมเสริมสมรรถนะสูง มันหลุดไปอยู่ในมือกลุ่มนี้มันอันตรายแค่ไหนคะ มีคนพูดถึง Dirty Bomb ด้วย มันคืออะไรคะ
ครับ Dirty Bomb หรือระเบิดกัมมันตรังสีเนี่ยมันไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์แบบที่ระเบิดตุ้มตามเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ แต่มันคือระเบิดธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ แต่เอาวัสดุกัมมันตรังสีผสมเข้าไป
ค่ะ
พอระเบิดวัสดุพวกนี้ก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วทำให้เกิดการปนเปื้อนกัมมันตรังสีในบริเวณกว้าง
แล้วยังไงต่อคะ
ก็อาจจะทำให้พื้นที่นั้นอยู่ไม่ได้หรือใช้การไม่ได้ไปนานเลย สร้างความตื่นตระหนกทางจิตวิทยามากๆ แล้วก็กระทบเศรษฐกิจรุนแรง ถึงแม้คนตายอาจจะไม่เยอะเท่าระเบิดนิวเคลียร์จริง
แล้วการสร้าง Dirty Bomb นี้มันยากไหมคะ ถ้ากลุ่มก่อการร้ายได้วัตถุดิบไป
ๆ ผู้เชี่ยวชาญในข้อมูลที่เรามีเขาบอกว่า จริง ๆ ทางเทคนิคมันไม่ซับซ้อนเท่าสร้างอาวุธนิวเคลียร์จริงครับ
อ้าว
ความยากหลักๆ คือการหาวัสดุกัมมันตรังสีให้ได้ในปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็ต้องมีความแรงรังสีสูงพอค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าวัสดุพวกนี้มันหลุดออกมาจากคลังในซีเรียจริง ๆ ไม่ว่าจะโดนขโมย โดนยึด หรือซื้อขายในตลาดมืด ก็เป็นไปได้ที่กลุ่มพวกนี้จะเอาไปทำ Dirty Bomb
แค่นึกภาพว่ามีการใช้ Dirty Bomb ในเมืองใหญ่ ๆ สักเมืองมันก็สยองแล้วนะคะ ผลกระทบคงไม่ใช่แค่ตะวันออกกลางแล้วจริง
ไม่ใช่แน่นอนครับ กลุ่มก่อการร้ายพวกนี้เป้าหมายเขาอยู่ทั่วโลก การมีวัสดุหรืออาวุธนิวเคลียร์ในมือ มันจะเพิ่มขีดความสามารถในการก่อเหตุร้ายแรงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย
ๆ การป้องกันก็จะยากขึ้นมาก ๆ
ยากขึ้นหลายเท่าครับ เพราะภัยมันมองไม่เห็น อาจเกิดที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ กระทบการเดินทาง การค้าความรู้สึกปลอดภัยของผู้คนทั่วโลกเลยครับ
ฟังดูน่ากังวลมากจริง ๆ ค่ะ ทีนี้ในขณะที่ภัยระดับโลกมันก็เรื่องหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะยังรู้สึกว่าไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วผลกระทบจากความไม่สงบในตะวันออกกลาง โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องนิวเคลียร์มาเกี่ยวเนี่ย มันส่งมาถึงบ้านเราได้เหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ ผลกระทบที่ชัดเจนเร็วที่สุดก็คือเรื่องราคาน้ำมันครับ
มาอีกแล้วราคาน้ำมัน
ครับผม ตะวันออกกลางเป็นแหล่งผลิตน้ำมันดิบสำคัญของโลก พอมันมีความขัดแย้ง หรือแค่ตึงเครียดมากขึ้นเนี่ย ตลาดน้ำมันโลกจะตอบสนองทันทีเลย
เพราะกลัวว่าน้ำมันจะขาดตลาดหรือขนส่งไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กลัวเรื่องอุปทานหยุดชะงัก หรือเส้นทางขนส่งไม่ปลอดภัย
แล้วประเทศไทยเราก็พึ่งพาน้ำมันนำเข้าจากตะวันออกกลางเยอะด้วยใช่ไหมคะ
เยอะมากครับ ข้อมูลจากกระทรวงพลังงานก็ยืนยันว่าสัดส่วนนำเข้าน้ำมันดิบจากตะวันออกกลางของเราสูงมาตลอด
ค่ะ
พอเกิดเรื่องที่นั่น ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกก็มักจะพุ่งขึ้นเร็ว ซึ่งก็จะส่งผลตรงๆมาที่ราคาหน้าปั๊มในบ้านเราที่เราเติมกันทุกวันนี่แหละครับ
แล้วพอน้ำมันแพงทุกอย่างก็แพงตามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ น้ำมันมันเป็นต้นทุนพื้นฐานของแทบทุกอย่างเลย ค่าขนส่ง ค่าไฟ สินค้าต่างๆ
ค่ะ
พอต้นทุนสูง ผู้ประกอบการก็ต้องปรับราคาขึ้น ค่าครองชีพเราก็สูงขึ้น เงินเท่าเดิมซื้อของได้น้อยลง กระทบทุกคนเลยครับ
พอจะมีตัวอย่างในอดีตไหมคะ ที่ความขัดแย้งในตะวันออกกลางส่งผลกระทบแบบนี้ชัดๆกับบ้านเรา
มีหลายครั้งเลยครับ อย่างตอนสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งแรกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด หรือช่วงที่อิรักลิเบียมีปัญหาหนักๆ ราคาน้ำมันโลกพุ่งปรี๊ดเลย
อือฮึ
ราคาน้ำมันในไทยก็ขึ้นตาม เงินเฟ้อค่าครองชีพก็ขยับตามไปด้วย ถึงแม้ตอนนี้เรื่องซีเรียอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ศักยภาพที่มันจะลุกลามและส่งผลแบบเดียวกัน มันก็มีอยู่จริงครับ โดยเฉพาะถ้าเรื่องนิวเคลียร์เข้ามาเกี่ยว
นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้วมีผลกระทบด้านอื่นที่อาจจะมาถึงไทยได้อีกไหมคะ
เอ่อ ในด้านความมั่นคงถึงจะดูไกลตัว แต่ความไม่แน่นอนในตะวันออกกลางมันก็ส่งแรงกระเพื่อมมาได้นะครับ
เช่นอะไรคะ
เช่น มันอาจจะไปกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจ ซึ่งก็อาจจะมากระทบดุลยภาพในภูมิภาคอาเซียนของเราทางอ้อมได้
อ๋อ ค่ะ
หรือถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุด มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์จริง ๆ ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ด้านมนุษยธรรม อันนั้นคือหายนะระดับโลกเลยครับ กระทบทุกคนไม่เว้นไทยแน่
ทั้งเรื่องสภาพอากาศหรือกัมมันตรังสีที่อาจจะปลิวมาตามลม
ๆ ใช่ครับ น่ากลัวมากครับ
กลับมาที่คำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะ ตกลงว่าข้อกล่าวหาเรื่องซีเรียซ่อนอาวุธนิวเคลียร์เนี่ย มันจริงแค่ไหนคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา มีใครพอจะให้คำตอบชัดๆได้บ้างไหม
นี่คือคำถามที่แบบว่ายังไม่มีคำตอบสุดท้ายจริง ๆ ครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งหมด ทั้งจากข่าวกรอง บทวิเคราะห์ หรือแม้แต่รายงาน ไอ เอ เอ เองเนี่ย มันยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ข้อมูลบางส่วนก็ขัดกันเอง
อือฮึ
ส่วนใหญ่ยอมรับว่าอาจจะเคยมีโครงการในอดีตที่อัลคิบานะครับ
ค่ะ
แต่จะฟันธงเลยว่าตอนนี้มีอาวุธพร้อมใช้ซ่อนอยู่จริงไหม อันนี้ยังขาดหลักฐานที่มันหนักแน่นแล้วก็ตรวจสอบได้จริง ๆ ครับ
Verifiable evidence.
เหมือนกับว่าเรากำลังอยู่กับความไม่รู้หรือความคลุมเครือครั้งใหญ่เลยนะคะ แล้วความคลุมเครือนี้เองที่มันอันตราย
ถูกต้องเลยครับ ความไม่แน่นอนหรือ uncertainty นี่แหละครับ คือตัวปัญหาเลย มันสร้างความหวาดระแวงทำให้คาดเดาไปต่างๆ นานา
ค่ะ
แล้วที่อันตรายสุดคืออาจจะนำไปสู่การตัดสินใจผิดๆ เพราะข้อมูลไม่พอ หรือตีความเข้าข้างตัวเองทั้งจากประเทศในภูมิภาคเอง หรือมหาอำนาจข้างนอก
การไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ ก็ยิ่งทำให้สถานการณ์มันเปราะบางมากขึ้นไปอีก
ใช่ครับ มันเพิ่มความเสี่ยงให้กับสถานการณ์ที่ซับซ้อนอยู่แล้ว
แล้วการจะไปหาความจริงในสถานการณ์แบบนี้ก็คงยากมากๆด้วยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องการเข้าพื้นที่ ทั้งความร่วมมือจากรัฐบาลซีเรียเอง
ยากมาก ๆ ครับ ไอ เอ อี เอ เองก็เจอปัญหาในการเข้าถึงพื้นที่อื่น ๆ ที่น่าสงสัยนอกเหนือจากอัลคิบามาตลอด
ค่ะ ส่วนรัฐบาลซีเรียเขาก็ยืนกระต่ายขาเดียว ปฏิเสธข้อกล่าวหา แล้วก็ให้ความร่วมมือแบบจำกัดจำกัด
การจะส่งคนเข้าไปค้นหานิวเคลียร์ที่อาจจะซ่อนไว้อย่างดีในประเทศที่ยังรบกันอยู่
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับในทางปฏิบัติ
พอเราคุยกันมาถึงตรงนี้มันเห็นภาพชัดขึ้นเลยนะคะว่า เรื่องในซีเรียที่เหมือนจะไกลตัวเราเนี่ย มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกับความมั่นคงของโลกจริง ๆ มันไม่ใช่แค่ข่าวต่างประเทศที่เราอ่านผ่านๆแล้วก็ลืมไป
ใช่ครับ มันย้ำเตือนเลยว่าโลกเรามันเชื่อมถึงกันหมด ปัญหาที่จุดหนึ่ง มันส่งแรงสะเทือนไปได้ทั่วโลกจริงๆ
ค่ะ
แล้วความลับที่ยังไม่มีคำตอบเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ในซีเรียเนี่ย มันอาจจะมีราคาที่แพงมากๆ ที่เราทุกคนอาจจะต้องร่วมกันจ่ายในอนาคต
ไม่ว่าจะในรูปของสงครามที่บานปลาย ผลกระทบเศรษฐกิจ หรือภัยคุกคามใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึง
ครับผม
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อนะคะ ว่าความจริงที่ถูกปิดบังอยู่เนี่ย มันจะถูกเปิดเผยออกมาเมื่อไหร่ และจะมาในรูปแบบไหน แล้วไม่ว่าความจริงจะเป็นอะไรก็ตาม โลกเราพร้อมจะรับมือกับผลกระทบที่จะตามมาหรือยัง
นั่นสิครับ
บางทีต้นทุนที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในซีเรีย แต่คือความพร้อมหรือไม่พร้อมของพวกเรา ของประชาคมโลก ในการเผชิญหน้ากับความจริงที่ยังคงถูกซ่อนไว้นี้ก็ได้นะคะ